สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยสอง นะคะ สี่ศูนย์สอง รหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าร้านลูกไม้วิภาค่ะ ไลน์มาสั่งได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ เป็นตัวแอดค่ะ A ม้วนนะคะ คุณแม่ค่ะ แล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาค่ะแอดไลน์ ไอ ดี นี้เท่านั้นนะคะ หรือถ้าจะโทรมาสั่งไม่สะดวกไลน์โทรมาสั่งก็ได้ค่ะ ก็เบอร์โทรสองเบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ คลิปนี้ค่ะ วันนี้นะส้มจะลงสินค้าทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ ก็เป็นครั้งที่สอง รอบส่งที่สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มากับอะไรที่แบบน่ารักมากค่ะ แล้วก็หลายหลายวันแล้วที่เราหลายครั้งที่เราแบบลงไซส์ใหญ่ๆใช่ไหมคะ อาจจะแบบสี่สี่ สี่สิบหก อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ไซส์เล็กๆ ตัวเล็กๆก็โอ้อยากได้บ้าง อยากมีแบบมันใหญ่ไป วันนี้นะคะน้ำส้มเอาใจค่ะ น่ารักมากตัวนี้นะคะ บอกไซส์ก่อนเลยเป็น free size เป็น free size นะคะ มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้น อกเสื้อ สี่สิบ ค่ะ อกเสื้อนะคะ วัดช่วงนี้นะคะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ได้ สี่สิบ นิ้วนะคะ ความยาวค่ะ วัดช่วงนี้มาถึงช่วงนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ เป็นเสื้อตัวเล็กน่ารักมากๆนะคะ ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สามสิบแปด ใส่ตัวนี้ได้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นงานผ้าชีฟองค่ะ ต้องบอกว่าทั้งแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นตัวเล็กด้วยเนาะ ก็น้ำส้มนะคะ อกจริง สามสิบสาม ค่ะ บอกเป็น guideline นะคะ เผื่อคุณแม่จะได้เอาไปเทียบนะคะ ก็ใส่เสื้อตัวนี้ สี่สิบ ในการรีวิวค่ะ น่ารักมาก แต่ขออกจริงไม่เกิน สามสิบแปด นะคะ ใส่รุ่นนี้ได้นะคะ รุ่นนี้รหัส สี่ร้อยสอง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดงานกันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณแม่ขาจะเป็นคอกลมค่ะ ในส่วนของตรงคอนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการใช้เทปลูกไม้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตกแต่งให้รอบคอเลยค่ะ ก็คือทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ ในส่วนของตรงด้านหลังค่ะอ่าเดี๋ยวให้ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมีกระดุมคอให้หนึ่งเม็ดนะคะ สวมหัวก็แกะกระดุมคอแล้วก็สวมนะคะ หรือไม่แกะก็ได้ น้ำส้มก็ไม่แกะเหมือนกัน <laughs> นะคะ ก็แล้วก็ด้านไอตัวนี้นะคะ จะเป็นเทปลูกไม้ค่ะ เนื้อคอตตอนนะคะ ก็ตกแต่งให้รอบคอทางด้านหน้าและก็ด้านหลังแบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงแขนค่ะ ตัวนี้คือตรงระยะมันไม่มีลาย แต่ว่ามันน่ารักตรงแขนเนี่ยแหละนะคะ ส่วนของตรงตัวแขนนะคะ คุณแม่ขาตัวนี้จะได้มาเป็นแขนกระบอกนะคะ แขนกระบอกต่อรูดระบายปลายแขนแบบนี้นะคะ ความยาวแขนตัวนี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณ สาม ส่วนแก่ๆ แต่ไม่ถึง สี่ ส่วนค่ะ ก็ประมาณครึ่งของท่อนแขนด้านล่าง อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า ครึ่งแขน ครึ่งท่อนแขนล่างนะคะ ก็คือเลยข้อศอกลงมา แต่ก็คือถ้าสี่ส่วนอ่ะมันก็จะประมาณตัวนี้นะคะ ก็คือไม่ถึงประมาณนี้นะคะ ความยาวกำลังดีน่ารักค่ะ นี่ เวลาใส่ออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตัวนี้ค่ะ ตรงช่วงตัวเนี่ยคือไม่ได้มีงานตกแต่งอะไร แต่มันน่ารักเก๋ไก๋ตรงปลายแขน เดี๋ยวมาดูปลายแขนกันค่ะ คุณแม่คะ ตรงที่ต้องบอกค่ะ ตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อผ้าชีฟองค่ะ ชีฟองเนื้อดีเหมือนกับตรงตัวเสื้อนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ค่ะต่อรูดระบายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อชีฟองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันน่ารักสุดๆตรงนี้ค่ะ คุณแม่ขาตัวนี้จะเป็นงานปักฉลุ ใช้ผ้าชีฟองเนี่ยแหละค่ะไปก็คือสี เนื้อเดียวกันกับตรงแขนตัวนี้เลย แต่ตัวนี้คือเอาไปเป็นปักฉลุอีกทีนึงค่ะ ซึ่งตัวนี้งานปักฉลุก็คือเป็นงานแพงนะคะ เป็นงานเอาไปปักแล้วก็คือฉลุฉลุฉลุลายแบบนี้ คุณแม่ลายมันน่ารักมากๆ เนี่ยค่ะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ก็คือเนื้อเนื้อผิวสัมผัสก็คือเนื้อชีฟองเหมือนกันเลย ก็คือแบบเออสบายผิวไม่แข็งไม่สักไม่หยับไม่คันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นงานปักฉลุแบบนี้ อ่าเดี๋ยวส้มให้ดูลายนะคะ น่ารักสุดๆค่ะแล้วก็อ่ะจะเป็นจะเห็นเกินเป็นงานปักฉลุลายดอกไม้นะคะสองฝั่งตรงแขนแบบนี้ เวลาใส่ออกมาแล้วก็น่ารักเลยค่ะคุณแม่ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อตัวนี้ค่ะ เขาจะเป็นผูกผูกโบเอวตรงนี้แบบนี้นะคะ ก็อ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ความยาวตัวนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ก็คือประมาณคุมขอบกางเกงคุมขอบกระโปรงประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีเชือกมาให้นะคะ เราก็ผูกไปนะคะ แล้วแต่ชอบเลยจะแบบว่าผูกรวมๆผูกแน่นๆ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ น่ารักเก๋ไก๋คือมันหวาน มันหวาน มันเป็นผู้หญิงผู้หญิงเหมาะกับตรงแบบเออระบายไปแขนนะ ลายปักดอกไม้นะ แล้วก็มีโบเก๋ๆตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือด้านหน้าจะเห็นเป็นทรงนี้นะคะ ที่ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเห็นอ่ะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ในส่วนของตรงด้านหลังไซส์แจ้งไปแล้วเนาะ อกเสื้อนะคะ เป็น free size มี สี่สิบ นิ้วค่ะ ก็เอาใจสาวไซส์เล็กกันบ้างนะคะ ทีนี้สีค่ะคุณแม่ค่ะ สีรุ่นนี้จะมีทั้งหมด ห้า สีนะคะ เดี๋ยวมาดูสีกันค่ะ สีแรกใส่มาเปิดคลิปค่ะ แน่นอนสีนี้ขายดีสุดแน่นอนเลย สีนี้เป็นสีชมพูค่ะ ของจริงมันจะเป็นชมพูแบบว่านมนมนิดนึงนะคะ เป็นชมพูแบบละมุนละมุนนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นชมพูเด็กแบบหวานหวานแบ๊วๆขนาดนั้น คือมันเป็นชมพูผู้ใหญ่แต่มันมีความหวาน มันมีความอ่อน มันมีความละมุน สีชมพูอันนี้สวยมากนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูเหมาะกับแบบ เหมาะกับแบบเออทุกอย่างเลยนะคะ เหมาะมาก ตัวนี้นะคะอ่ะแล้วก็สีที่สองเห็นไปแล้วเป็นสีขาวนะคะ สีขาวอาจจะแบบว่าเออขาวเบื่อจังเลย แต่ไปใส่รับรองว่าสวย เดี๋ยวเราส้มใส่ให้ดูนะคะ ทีนี้อีกสีหนึ่งนะคะ ช่วงนี้สีมาใหม่เยอะค่ะ ปีนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นสีใหม่ของปีนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเฉดเหลืองนะคะ จะเป็นเฉดเหลือง ซึ่งเหลืองตัวนี้มันจะเป็นแบบเหลืองกล้วยอ่อนๆ คุณแม่แล้วก็คือมันแบบเนี่ย ดูความแขนเขา คือแบบว่ามันเหมาะ คือมันแบบออกโทนพาสเทล แล้วก็คืองานปักดอกไม้ คือมันเหมาะกับแบบมากๆเลย สวยเนี่ยนะคะ สวยมากนะคะสำหรับสีนี้ อ่ะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูรับรองว่าชอบนะคะ แล้วก็สีต่อมาจะเป็นสีฟ้า จะเป็นออกฟ้าคราม เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูตรงที่มันเป็น signature ของรุ่น เนี่ยค่ะ ดอกไม้นะคะ อันนี้จะเป็นฟ้าคราม คุณแม่ค่ะ จะเป็นฟ้าครามนะคะ สวย เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ และก็สีสุดท้ายตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลเฉดใหม่ของปีนี้ คือเขาจะไม่ได้เข้มมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกแบบออกน้ำตาลทองหรือน้ำตาลต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับน้ำตาลโอวัลตินอ่อนๆค่ะ ซึ่งสีคือละมุนมากคุณแม่ค่ะ ดูความน่ารักของน้อง นี่นะคะดูความน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะราคาคุณแม่ขารุ่นนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโอนชำระจะส่งฟรีค่ะเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทตัวต่อไปบวกตัวละสิบบาทซึ่งวันนี้ลงของทั้งหมดต้องสี่รุ่นก็สามารถแบบว่าคละหลายๆรุ่นแล้วก็เก็บปลายทางพร้อมกันค่าส่งคุ้มค่ะ confirm อีกครั้งนะคะอันนี้คือเนื้อชีฟองงานตัวนี้เลยนะคะงานของเราตรงปกรับรองรับประกันว่าตรงปกค่ะก็คือตัวที่เอามาใส่เอามาถ่ายรูปถ่ายคลิปก็คืองานของจริงที่ขายนะคะเนื้อค่ะคุณแม่ตัวนี้นะคะเป็นชีฟองเนื้อดีมากคือมันไม่มีความสากความหยาบผิวเลยแล้วก็คือแบบมีน้ำหนักทิ้งตัวกำลังดีแบบนี้นะคะราคาก็คือแบบคุ้มเกินราคาในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทได้งานปักฉลุที่งานปักฉลุเนี่ยคือมันแพงคือนอกจากจะเป็นงานปักแล้วคือยังมีฉลุแบบฉลุเป็นรูรูแบบนี้คือเขาเรียกแบบเป็นงานปักฉลุนะคะแล้วก็เป็นลายนะคะความโค้งความรายละเอียดงานคือแบบ เนียบเวอร์แล้วคือได้ผ้าขนาดนี้ลื่นใส่สบายมากนะคะตัวนี้อ่ะตัวนี้ค่ะคุณแม่ค่ะห้าสีนะคะเดี๋ยวน้องส้มไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีอันนี้ดูสีชมพูก่อนนะคะสีชมพูถ้าใครสนใจค่ะสั่งรหัสสี่ศูนย์สองและก็สีชมพูค่ะ รหัสสี่ศูนย์สองค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะเป็นขาว off-white นะคะก็ใส่มาให้ลองดูค่ะว่าใส่ออกมาแล้วก็น่ารักสวยแบบนี้นะคะคุณแม่ค่ะตัวนี้เป็นงานผ้าชีฟองนะคะชีฟองทั้งตัวเลยแล้วก็รวมถึงงานตัวนี้ด้วยนะคะเอาชีฟองเนี่ยแหละค่ะเนื้อเดียวกันกับตัวตัวเสื้อแล้วก็ตรงแขนไปปักฉลุนะคะจะได้ลายดอกไม้รอบแขนแบบนี้ซึ่งมันน่ารักมากตัวนี้จะเป็นงานต่อรูดระบายนะคะก็คือตัวนี้มันก็จะรูดๆนิดนึงน่ารักตรงนี้แล้วแล้วก็ตรงปลายแขนก็ยังน่ารักอีกค่ะรุ่นนี้จะมีทั้งหมดห้าสีนะคะและสีนี้เป็นสีขาวค่ะเป็นขาว off-white นะคะดูซิว่าชอบไหมถ้าชอบสั่งได้เลยค่ะรหัสสี่ศูนย์สองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น free size อกเสื้อสี่สิบนิ้วขอคนอกจริงไม่เกินสามสิบแปดใส่ได้นะคะความยาวอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะความยาวก็กำลังน่ารักนะคะตัวนี้ก็คือมันจะมีการผูกโบตัวนี้ถ้ามันยาวเกินไปผูกโบก็คือมันจะแบบเออลุ่มลาดตัวเพิ่มแบบตรงเนี้ยมันก็จะไม่สวยแล้วใช่ไหมคะมันก็จะผูกโบประมาณนี้ประมาณชายคุมขอบเสื้อกางเกงลงมานิดนึงประมาณนี้นะคะน่ารักมากสั่งได้เลยรหัสสี่ศูนย์สองสีขาวค่ะเป็นรหัสสี่ศูนย์สองนะคะแล้วก็สีนี้เป็นสีเหลืองค่ะเหลืองที่เป็นเหลืองเฉดใหม่ของปีนี้เลยนะคะน้ำส้มนิยามไปแล้วก็คือรุ่นนี้จะเป็นเหลืองกล้วย <laughs> จะเป็นสีเหมือนสีปวกเปลือกกล้วยเลยคุณแม่ค่ะแต่ว่าคือตัวเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นชีฟองเขาก็จะสีไม่ได้เข้มมากนะคะมันจะไม่ได้แบบเข้มชัดแป๊ดขนาดแบบเปลือกกล้วยขนาดนั้นแต่ว่าคือมันเป็นเฉดเหลืองประมาณนั้นมันไม่ได้แบบออกเหลืองน้ำตาลออกเหลืองทองนะคะอันนี้คือเป็นเหลืองกล้วยมันคือจะมีความใสๆน่ารักนะคะสีคือสวยมากแล้วก็ตรงตัวรุ่นนี้คือน่ารักตรงแขนจริงๆนะคะนี่คือแขนเขาคุณแม่ได้งานตัวนี้เลยนะคะน่ารักจริงๆแล้วก็นี่ผูกโบนะคะแล้วแต่เราจะผูกเลยชอบผูกแน่นผูกหนาผูกแบบว่ายังไงดีไซน์ได้เลยนะคะก็จะได้เป็นทรงประมาณนี้เลยค่ะอันนี้คือรหัสสี่ศูนย์สองนะคะสีนี้คือสีเหลืองค่ะนี้รหัสสี่ ศูนย์สอง ค่ะ และก็ตัวนี้เป็นสีฟ้าครามนะคะ ตัวนี้เป็นฟ้าคราม ถ้ามันเข้มมากๆเนี่ยส้มจะเรียกว่าครามเลยละกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้คำว่าฟ้าครามเข้ามา เพราะว่าเขามียังมีความแบบว่าสีแบบมันไม่ได้มืดขนาดนั้น มันมีความอ่อนๆนะนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ด้านข้างจะเห็นเป็นโบแบบนี้นะคะ โบจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ข้างด้านซ้ายมือนะคะ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นทรงนี้นะคะ ด้านหลังจะเห็นเป็นทรงนี้ค่ะสำหรับงานตัวนี้นะคะอ่ะลืมแจ้งไปตั้งแต่สีแรกค่ะ ตัวนี้จะคะไม่มันจะเป็นงานเย็บกับซับในนะคะลืมแจ้งไปตั้งแต่สีแรกๆนะคะ งานตัวนี้มีซับในนะคะ มีซับในด้านหน้าจะเป็นงานเย็บกลับซับในแบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็นงานเย็บกับซับในนะคะ แบบนี้คือจะมีซับในด้วยนะคะ ซับในจะเป็นด้านหน้า ด้านหลังก็คือไม่ได้มีซับในให้นะคะ แต่ว่าคืองานคือเขาไม่ได้แบบผ้าเขาไม่ได้บางนะคะ ด้านหลังเนี่ยคือเป็นจะเป็นนี้เลย แล้วคือเนี่ยค่ะ ผ้าเขาไม่ได้บาง สีมันไม่ได้บางไม่ได้อ่อนนะคะ ก็คือจะไม่ได้เห็น แต่ว่าด้านหน้าจะเป็นงานเย็บกับซับในให้นะคะอ่ะชี้แจงรายละเอียดให้แบบละเอียดสุดๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ลองดูค่ะว่าชอบสีไหนชอบงานไหมใส่ได้ไหมนะคะ ราคาตัวนี้แค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าได้เลยที่ไลน์และก็เบอร์ด้านบนนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสีสุดท้ายให้ดูค่ะ อันนี้สีฟ้าครามนะคะ รหัส สี่ศูนย์สอง นะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ ก็น้ำตาลตัวนี้เป็นเฉดใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะคะ สีน้ำตาลตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็นน้ำตาลโอวัลตินอ่อนๆนะคะ สีจะใสๆละมุนละมุน มัน มันจะไม่ได้เข้มนะคะ ไม่ได้เข้มเหมือนน้ำตาลต้นไม้ หรือว่าแบบไม่ได้น้ำตาลแบบน้ำตาลทองอะไรเงี้ย อาจจะดูแบบแก่นิดนึงคุณแม่คะ อันนี้ลดอายุลงมาให้นะคะ สีนี้หวานด้วยนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นเฉดน้ำตาลที่ใส่ได้ง่ายๆค่ะ ก็สีนี้น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวมาดู signature ตัวนี้กันที่ภูมิใจนำเสนอมาก ตัวนี้ก็คือจะเป็นงานปักฉลุนะคะ ก็คือตัวนี้น่าสวยมากนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ผ้าค่ะ ในส่วนของตรงผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นงานชีฟองค่ะ ซึ่งการันตี confirm เลยว่าเนื้อคือเนื้อดีมาก มันจะไม่ใช่ชีฟองเนื้อที่แบบสากผิวหยาบผิว แล้วก็เป็นชีฟองเนื้อบางๆ แล้วก็เหม็นๆ อันนั้นไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ก็คือเนี่ยชีฟองคือเขาจะมีความหนานิดนึง แล้วก็หนากำลังดีนะคะ แล้วก็มีเอ่อมันจะแบบลื่นๆผิวอะใส่แล้วก็คือไม่ได้ระคายเคืองผิวแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะคุณแม่ขาจะเห็นเป็นทรงนี้นะคะ ด้านหลังก็คือจะเป็นเห็นเป็นตัวนี้นะคะ ในส่วนของตรงด้านหลังคือจะไม่มีซับในให้นะคะ ก็คือมันจะไม่ได้บางนะอ่ะนี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าคือจะมีซับในให้นะคะ เป็นซับในที่เย็บกลับกับตรงตัวตรงชิ้นหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะคุ้มค่าเกินราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ มากๆค่ะ ก็คือของจริงจะดูดีดูแพงมากด้วยความที่เนื้อผ้าเขาดูแพงด้วยนะคะ เป็นผ้าคือเนื้อดีมันก็จะดูแพงอยู่แล้วนะคะอ่ะเนื้อผ้าดีนะคะ งานละเอียดงานตัดเย็บคือเลิศคือปังมากอ่ะเนี่ยการการเย็บรูดระบายค่ะ ก็คือเย็บสวยแบบนี้นะคะ ก็คือดีมากเกินราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ยส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ถ้าโอนชำระ ถ้าเก็บปลายทางมีค่าบริการเก็บปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ค่ะสีน้ำตาลนะคะ มี ห้า สีค่ะ คุณแม่ย้อนคลิปดูได้เลยนะคะ หรือเราดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้ค่ะ ก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นชีฟองชีฟองรุ่นแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สวยน่ารักแบบนี้นะคะ วันนี้จะลงทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ เดี๋ยวไปรอดูคลิปรุ่นอื่นๆต่อได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ